เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับยาง IRC นะครับ เป็น ยางติดรถนะครับที่มากับเจ้าHonda Lead นะครับ ผมก็ได้ใช้มาสักพักแล้วนะครับ ก็ จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ นี่ ชื่อรุ่นก็ประมาณนี้เลยดูเลยนะครับ เป็นยางติดรถนั่นเอง ลายยางก็ประมาณนี้นะครับ มีเส้นตรงกลางแล้วก็มีลายออกไป ด้านข้างนะครับ ก่อนใช้งานยางที่จะรู้ประสิทธิภาพจริงๆนะครับ อาจจะต้อง run in นะครับสัก100 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ถึงจะ ล้างพวกน้ำยาที่เขาเคลือบไว้ได้นะครับ แล้วก็ใช้เต็มสมรรถนะนะครับ ผมมี รีวิวไว้แล้วนะครับว่า run in ยางยังไงนะครับ ลองไปดูได้นะครับ ย้อนหลังนะ ยางตัวนี้นะครับ ผมให้คะแนนเป็นปานกลางแล้วกันพอใช้นะครับ ประมาณ 3 คะแนนนะครับ โดยภาพรวมนะ พื้นเปียกนะครับ ค่อนข้างทำได้ดีนะ เอาไปเลย 3 ดาวนะครับ ในพื้นเปียกนะครับ ส่วนพื้นแห้งเนี่ยผมให้ 2 ดาวแล้วกันนะครับ ไม่ได้เกาะอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้ลื่นจนน่าเกลียดนะครับ คือมันเพียงพอกับการใช้งานทั่วไปนะครับ หรือว่า เอาไปวิ่ง Delivery อะไรก็ตามนะครับ ที่ไม่ใช่แบบ ขับแบบ Racing ขับแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ การบรรทุกก็ค่อนข้างทำได้ดี <coughs> นะครับ การเก็บรอยต่อถนนก็ ปานกลางนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับคนงบประมาณน้อยแล้วต้องการยางแบบใช้งานคุณภาพดีหน่อยนะครับ IRC ตัวนี้ก็ ผมว่าตอบโจทย์นะครับ พื้นเปียก 3 ดาวเต็ม 5 นะครับ พื้นแห้ง 2 ดาวเต็ม 5 นะครับ การยึดเกาะถนนก็ นะครับ ปานกลางเนาะประมาณนั้นแหละ นะครับ รีดน้ำได้ดีนะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ ถือว่าอย่างตัวนี้ก็ใช้จนครบระยะได้เหมือนกันนะ ถ้าใครอยากจะลองใช้ก็ลองซื้อมาใส่ดูนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นของ IRC นะครับ ใครใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดจนเราต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ใช้ให้มันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัวยางเนี่ย ตอนเข้าโค้งพื้นเปียกเนี่ย ก็ถือว่าถ้าเราไม่ได้ขับแรงมาก คือตัวรถมันก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้าเราไม่ได้ modify นะ ก็ถือว่า มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ แล้วก็ พื้นแห้งเวลาเทโค้งสาดโค้งก็ได้ประมาณหนึ่งครับ แต่อย่าเยอะนะครับ มันอาจจะ ไม่ปลอดภัยได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ช่วงล่างรถด้วยนะครับ เดิมๆก็โอเคครับ พอใช้ได้ นะครับ แต่ถ้าใครเรซซิ่งจ๋าๆอาจจะต้องปรับเซตใหม่ทั้งเรื่องระบบยางแล้วก็ระบบช่วงล่างโช้คอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ